ก็สวัสดีเพื่อนผู้ชมทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ omg Super สามก๊กนะครับอยู่กับเซิร์ฟเวอร์หนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะครับทุกคน ก็วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบแปดนะครับก็มีร้านค้าลดพิเศษมาแล้ว นี่ลดราคาพิเศษครับผมดูที่สามหมื่นหกผมจะซื้ออะไรได้บ้างทุกคน อย่างแรกที่ผมต้องซื้อเลยนั่นเหรอ ดูสิ อ่ะ ลูกแก้วนี้ครับต้องซื้อมา หกพัน เลยนะโอ้โหทำไปสองร้อยกับลูกโอ้โหโคตรเยอะ แล้วก็ เราเราดูตัวกันนะทุกคน อ่ะเหมามา มีสองร้อยกว่านะ โอเคเราได้ของเราต้องการเนี่ยแค่นี้แหละ <laughs> แล้วก็ นี่สัตว์เลี้ยง มันแจกฟรีไปแล้วตัวนึงใช่ไหมอ่ะโอเคเอามาห้าตัวเลย เหลือเจ็ดพันแบบเร็วเร็ว เจ็ดพันนี่ผมก็จะเอาไปทำอะไรดีทุกคน ซื้อนี่เก็บไว้แล้วกัน มันอยู่สองวันนะครับทุกคนสามวันแหละถ้านับรวมๆแล้วทุกคน ตอนนี้เหลืออันนี้ผม ซื้อไว้สักสองรอบพอทุกคน อ่ะอันนี้ไปอันนี้หายากอยู่ ก็ไม่มีอะไรซื้อแล้วทุกคนอันนี้ผมยังไม่ซื้อแล้วกันมันเพราะมีอยู่แค่ อันนี้มันสุ่มสุ่มขุนพลอ่ะเดี๋ยวเรา ขุนพลทับสิบมีซื้อไหม อ้าวตรงนี้มีอีกห้านี่ ดูซิกดเข้าไปดูกดเข้าไปดู อ่าอันนี้ก็ดีนะ เราเราค่อยเก็บทองมาอีกเพิ่มกันแล้วกันนะครับ อันนี้ผมก็ต้องการเฮ้ยหมดตัวซื้อไปพอแล้ว น้ำมันใช้ประมาณสี่หมื่นห้าพอแล้วครับทุกคนโอเคเรามาดูของที่เราได้สิ มีต้องสิบกว่ากองนะแต่มีกุญแจเฮ้ย เมื่อกี้ได้ดาบไปเลยนี่ ว้าว วันนี้ดวงดีจริง support มันเหมาะกับดาบนั้นมากกว่า หรือดาบนั้นผมตีสกัดไปแล้ว น่าตีสกัดไปแล้ว <laughs> ดูพลังรถวูบเลย ผู้ที่สกัดมีไปร้อย อ่าไปเวลสิบเลย ดาบนี้ดีนะครับดีที่สุดของสีม่วงละ มาทุกคนแล้วผมพาไปดันเวลว่ะ แล้วแบบเวลปุ๊ดปุ๊ดปาดอะ อ่าสี่ร้อยก็เอาครับไป ผมมีลูกแก้วสองร้อยก็ลูกแล้วไงไปเลยไปเลยเอาซับเวลห้าสิบห้านะครับทุกคน เราใส่สัตว์เลี้ยงไง อ่าเบาเสียงหน่อยแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไป น่าจะพออยู่แล้วครับทุกคนเรามีสองร้อยลูกเลยนะ กดห้าสิบไปสองครั้งไปเลย กดไปเลยร้อยลูก เดี๋ยวเราค่อยไปหาทองเพิ่มอีกสักนิดหน่อยแล้วกัน ก็ต้องการอีกประมาณ สี่พันทองได้นะ ก็ได้เก็บทันครับทุกคนโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคน ชึบ กดรัวๆไปเลยกดรัวๆไป โหดูทุกคนกว่าจะเวลเลื่อนสักตัวนะ เดี๋ยวเลื่อนนานมากอะ โอเคทุกคนแล้วผมตัดตอนผมเวลห้าห้าเลยแล้วกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเวลห้าหกนะครับ ก็ทำไมถึงเอาเวลห้าหกเลยก็ กาจะเอาของตรงนี้ทีเดียวสองอันเลยนะครับ ก็ถ้าเสียงเปลี่ยนไปขออภัยนะครับตอนนี้รู้สึกเป็นหวัดนะครับทุกคน ต้องขออภัยจริงๆนะ โอเคครับเรามาดูของที่เราจะซื้อเพิ่มสักหน่อย ลูกนี้ผมว่าต้องใช้นะตอนนี้ ดูซิมีอะไรบ้าง จุดนี้ผมจะเอาหมดแล้วใช่ไหม อุปกรณ์ผมว่ามันแพงเกินไปครับ มันก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับทุกคน อ่ะเอาอาหารมาให้สัตว์เลี้ยงเราก็ได้ โอเค ผมไม่รู้มันต้องใช้ตัวไหนบ้างนะแล้วผมก็ เลือกสุ่มๆมาแล้วกัน จากการไหนดูซิสัตว์เลี้ยงเรา อยู่ไหน ใช้ยาใช้ได้ตอนเวลหกสิบนะครับ โอเคอะจูยี่มาสักตัวหนึ่งแล้วกันทุกคน ไหนจูยี่ยังใช้ติไม่ได้นะ อันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกันครับ อ้าวสัตว์เลี้ยงผมอยู่ไหนวะนะ สัตว์เลี้ยงของฉัน เอาสารสารจูยี่มากันได้ สัตว์เลี้ยงผมมันต้องเป็นกล่องสิ อันนี้สุ่ม โอเคอยู่นี่ อ่ะ อันนี้เอามาให้ support หนึ่งตัว ไม่รู้นะใช่เปล่าทุกคน แต่มีอัตราการรักษาอยู่ อ่านซิ โอเค เอานี่มาสองตัวเลยแล้วกัน เสือ เสือผมเคยเห็นตัวหลักใช้นะ ก็ เอามาหนึ่งตัวแล้วกัน แล้วเสือดำอีกหนึ่งตัว ว้าว สุดยอด สุดยอด ผมก็ไม่รู้หรอกตัวไหนใช้อะไรบ้างอ่ะ ตัวหลักใส่เป็นเสือแล้วกัน คู่บวกกับหมื่นหกนะ หมื่นแปด อ่ะ นี่ใส่เป็นม้าแล้วกัน หมื่นหก เป็นเสือแม่งเลย หูสองหมื่น มันบวกเยอะกว่าใครเข้าเลยนะ ว้าว ทุกคนตอนนี้ เอาเรื่อง เอาเรื่อง วันนี้วันเดียวเอาพลังเราเพิ่มไปโคตรเยอะนะทุกคน โอ้โห พลังขึ้นเยอะมากครับทุกคนวันนี้ นี่เราซื้ออาหารมาใช่ไหม อัพไปเลย โอ้โห บวกเป็นหมื่น โอ้โห บวกมาอีกห้าพัน บวกมาอีกหกพัน โอ้ย เสือสายฟ้านี่มันดีสุดไปนะ <laughs> ผมเลือกผิดแล้วเหรอครับ เอาช่างมันแล้วกัน ผมรู้สึกเมื่อกี้มาสายฟ้าแม่งบวกเยอะมาก แต่ตัวนี้เหมือน มันมีการอัพร่างท้องด้วยอ่ะ โห ขาดเยอะมาก เอ้ยช่างมันแล้วกัน อันนี้เป็นที่มันแจกฟรีครับ ตอนต้นเกมเลย ไม่มีผู้ตัวสู้ได้แข็งแกร่งกว่านี้แล้วเหรอ เต้งเต้งตีไปหนึ่งที โอ้ตรงนี้เราสามารถใส่ได้แล้วทุกคน เดี๋ยวเราค่อยไปหาเพิ่มแล้วกัน อัพเวลหน่อยสิ อัพไป อัพไป อัพไปสุด ไหนดูซิ โอ้โห ตัวนี้สองล้านสองครับทุกคน เดี๋ยวเราดูที่สองล้านสองอยู่ตรงไหน อันนี้มันยังไม่เปลี่ยนนะครับ ว้าว เราขึ้นอันดับมาสิบเจ็ดนะทุกคน <laughs> เอาเรื่องอยู่ โอเคก็คลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ